บ้านเดี่ยวนะครับ Perfect Park บางใหญ่นะครับ ไอ้อยู่ใกล้สวนสาธารณะนะครับ ใกล้ทะเลสาบ ในบ้านจะมีแอร์ทั้งหมด3ตัวนะครับ นี่คือบริเวณชั้นล่างนะครับ อันนี้เป็นบ้านครับ รู้จักกันหมดครับแถวนี้ พาไปชมด้านหลังนะครับ อันนี้ในตัวบ้านนะครับ ด้านล่างจะมีแอร์1ตัวนะครับ บ้านขนาด53ตารางวานะครับ อันนี้โซฟานะครับ ก็ สภาพคือใช้ มีการใช้งานมาบ้างแล้วนะฮะ ก็ตามสภาพนะครับ มีรอยบ้าง ตัวนี้จะเป็นโซฟาใหม่นะครับ ตรงนี้ อันนี้เพิ่งซื้อมาใหม่นะฮะ นี่เป็นตู้เย็นนะครับ ด้านล่างก็จะมีห้องน้ำ1ห้องนะครับ นี่ในส่วนครัวนะครับ จะมีเครื่องซักผ้านะฮะ ด้านหลังสามารถเปิดทะลุออกด้านนอกได้นะครับ อันนี้จะมีเครื่องกรองน้ำนะครับ อันนี้ถ้าเกิด มีผู้เช่าก็ ซื้อไส้กรองมาเองนะฮะ เดี๋ยวจะพาไปชมด้านบนครับ ด้านบนจะเป็น3ห้องนอนนะครับ2ห้องน้ำนะครับ อันนี้ห้อง master นะครับจะมีแอร์1ตัวนะฮะมีระเบียงด้านนอกนะครับ ตรงนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับ ครับห้องนี้ก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้1เครื่องนะฮะ ตรงนี้ชั้น2นะครับ จะมีห้องน้ำอีก1ห้องนะครับ เป็นห้องกลางนะฮะตรงนี้ ใช้ร่วมกัน2ห้อง ห้องนี้เตียงจะเป็นเตียงที่ซื้อมาให้ใหม่นะครับ มี แอร์นะครับ1ตัว มีตู้เสื้อผ้านะครับ ส่วนห้องสุดท้ายจะเป็นห้องโล่งๆนะครับ ห้องนี้จะไม่มีแอร์นะครับ